This is the Standard Podcast, the eye opening experience for your ears.
สวัสดีค่ะ ผู้ฟังทางบ้านนะคะ วันนี้พบกับพี่ฟางในรายการ Podcast หัวข้อเรื่องในวันนี้นะคะ ทำยังไงเมื่อรู้สึกเป็นส่วนเกินในกลุ่มเพื่อนนะคะ ซึ่งปัญหานี้เนี่ยพี่ฟางเองก็เคยพบเจอมาแล้วนะคะในสมัยเรียนค่ะ ซึ่งจะเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ ยอมรับฟังปัญหาและช่วยเหลือ คอยแนะนำและส่งเสริมในทางที่ถูกต้อง พี่ฟางจะคอยตักเตือนในการกระทำที่ไม่เหมาะสมนะคะ มาเริ่มหัวข้อกันเลยนะคะ สถานการณ์ไหนบ้างนะคะ ที่ทำให้รู้สึกว่าเป็นส่วนเกินอ่าทุกคนอาจจะมีหัวข้อเล็กๆน้อยๆในใจแล้วนะคะ แต่ว่าสิ่งที่พี่ฟางอยากบอกว่า ไม่ว่าเราจะโตขึ้นอีกกี่ปีกี่ปีนะคะ สิ่งที่ฟางคิดว่าหลายคนให้ความสำคัญเลยเนี่ยก็คือกลุ่มเพื่อนค่ะ และเมื่อเวลาเราใช้เวลาอยู่กับใครก็ตามเนี่ย แน่นอนว่ามันก็อาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆบ้างมากวนใจ ก็นั่นแหละค่ะ หลายคนมากคนก็มากความ เพราะแต่ละคนเนี่ยก็ชอบอะไรไม่เหมือนกันอยู่แล้ว คิดไม่ตรงกันบ้าง ไลฟ์สไตล์ต่างคนก็ต่างกันนะคะ เป็นเรื่องปกติค่ะ แต่ปัญหาอย่างหนึ่งเนี่ยที่ที่พี่ฟางพบว่า เวลาเรามีเพื่อนกลุ่มใหญ่ขึ้นเนี่ย หรือในกลุ่มแบบไม่ครบคู่บ้าง สามคนบ้าง ห้าคนบ้าง อย่างนี้มันก็จะเกิดเหตุการณ์ที่ใครคนหนึ่งรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนเกินในกลุ่มขึ้นมา พี่ฟางเองก็เคยเป็นเหมือนกัน อย่างเช่นจับคู่ก็ต้องไปอยู่กับเพื่อนกลุ่มอื่นบ้างล่ะ เดินด้วยกันแต่ว่าก็ไม่เข้าใจเรื่องที่พูดคุยบ้างล่ะ เพราะว่าเราเองก็อาจจะไม่ได้มี topic หรือมี topic ที่แตกต่างจากที่เขาคุยกันนะคะ อันนี้ก็กลายเป็นปัญหาที่ทำให้รู้สึกกังวลค่ะ อ่ะ วันนี้พี่ฟางก็จะมาพาน้องๆเนี่ยปลดล็อกปัญหานี้ในใจกันดูนะคะ ลองค่อยๆฟังและคิดตามไปทีละ step นะคะ สถานการณ์แรกนะคะ ไม่เข้าใจในเรื่องที่เพื่อนคุยกัน เฮ้ย เพื่อนคุยอะไรกันนะ บางที พี่ฟางก็เคยเป็นเหมือนกันในสมัยเรียนนะคะ มีอยู่ตอนนึงคือเหมือนเขาคุยเรื่องเรื่องนึง แต่เราเองเนี่ยก็ไม่มีเรื่องที่จะคุยอะไรกับเขา ซึ่งสิ่งที่เราทำได้ก็คือเงียบแล้วก็ฟังเขาคุยกัน ก็จะเป็นสถานการณ์ที่น้องๆในวัยเรียนเนี่ยเจอกันบ่อยนะคะ เราก็อยู่ในกลุ่มเพื่อนนี่แหละ แต่ว่าเราก็หาแบบเรื่องคุยหรือว่าบทบาทตัวเองในซีนที่เขาคุยกันได้เนี่ยคือมันไม่มีเลย เพราะเราก็ไม่เข้าใจว่าเพื่อนคุยอะไรกันอ่ะอย่างเช่นเพื่อนอาจจะชอบไอดอลเกาหลี แต่เราเองก็ไม่ได้เป็นติ่ง เราเองก็ไม่ได้ชอบไอดอลเกาหลี ซึ่งณตอนนั้นคือเราก็ไม่รู้ว่าเราจะคุยอะไรกับเพื่อน เราก็ได้ทำแค่ เออ นั่งฟังเขาเนาะ อืม มันก็สนุกดี แต่ในใจเนี่ยเราก็อาจ เอ้ย น้อยใจอ่ะ ทำไมเราไม่มีส่วนร่วมในเรื่องนี้เลย อันนี้ พี่ฟังก็เลยอยากจะให้น้องๆเนี่ยลองแยกเรื่องคุยกัน นะคะ เรื่องที่คุยเนี่ยจะมีสองประเด็น อ่ะ เรื่องคุยแรกนะคะ จะเป็นเรื่องที่เพื่อนคุย กัน เป็นเรื่องที่เราสนใจ เราสามารถมีส่วนร่วมได้เลยอันนี้ แต่อาจจะตามไม่ทันหรือว่าไม่อัปเดต อ่ะ อย่างเช่นเรื่องไอดอลที่เราชอบ หรือว่าอาจจะเป็นไอดอลที่เพื่อนชอบ แต่บางทีเราอาจจะยังไม่ได้ตามเขาหรืออะไรอย่างนี้ ถ้าเป็นประมาณนี้เนี่ยให้คุยร่วมไปเลย แต่ว่าบางเรื่องเนี่ยถ้าเกิดว่าเอ้ยเราตามไม่ทันจริงๆเนี่ย ให้เพื่อนเล่าให้ฟังใหม่ได้ไหม หรือว่า ออกแสดงความคิดเห็นไปเลยว่าเฮ้ยเราใส่ใจนะ เราอยากมีส่วนร่วมนะ อะไรแบบนี้ อ่ะ เรื่องที่สองตามมา เรื่องที่เพื่อนคุยกัน ไม่ใช่เรื่องที่เราสนใจเลย อ่ะ อย่างเช่นเพื่อนเล่น อาร์ โอ วี แต่เราไม่เล่นด้วย แบบนี้เนี่ยเราก็ต้องปล่อยให้เพื่อนคุยกันไป เฮ้ย แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนเนี่ยคุยกันเสร็จแล้วเราก็อาจจะหาแบบหัวข้อใหม่ มาคุยกับเพื่อนก็ได้ ค่อยไปแจมๆเขาก็ยังทันนะคะ อย่างที่สอง อันนี้เป็นเอ่อปัญหา แบบโอ้โห ส่วนใหญ่เลยที่แบบว่าพี่ฟังได้พบมาและพี่ฟังก็เคยเป็นเหมือนกันนะคะ ในสมัยเรียนก็คือ เพื่อนไปไหนก็ไม่ชวน ไม่เคยรอเราเลย อ่ะ อย่างเช่นไปห้องน้ำ ก็ชวนคนอื่น ก็ชวนคนอื่นไป ไปกินข้าวก็ไม่เคยรอเรา เราก็ต้องเป็นฝ่ายที่เดินคนเดียวตลอด วิ่งตามเพื่อนไปตลอด อะไรแบบนี้ ซึ่งเราก็มีความคิดว่าเฮ้ย เราทำอะไรผิดหรือเปล่า เพื่อนถึงไม่รอ เพื่อนถึงไม่ชวน อะไรแบบนี้ ก็คือเป็น เอ่อ กรณีที่แบบว่า เออ บางคนก็น้อยใจเนาะ อันนี้พี่ฟังก็อยากให้น้องๆเนี่ยลองทบทวนตัวเองดู ว่าเวลาเพื่อนชวนเนี่ย เราเคยปฏิเสธเพื่อนไปบ่อยๆหรือเปล่า อย่างเช่นไปห้องน้ำ เธอ เธอไปห้องน้ำกับเราหน่อยสิ เฮ้ย เราทำงานอยู่อะ เราไม่ว่าง อ่ะ อย่างเงี้ย เพราะถ้าเกิดเป็นแบบนั้น เพื่อน เพื่อนอาจจะคิดว่า เอ้ย ชวนเราเราก็ไม่ไปอยู่ดี ถ้าเกิดว่าเพื่อนชวนบ่อยๆแล้ว เอ้ย เราไม่ไป เพื่อนอาจจะคิดว่า เอ้ย ไอ้นี่ไม่ว่าง ไม่ว่างไปกับเราอะ ก็เลยชวนคนอื่น แบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ แล้วอย่างพักกลางวันเนี่ย อ่ะ เป็นช่วงที่แบบว่า เอ้ย ในโรงอาหาร อะไรอย่างนี้ แต่เรามัวแต่แบบทำอย่างนู้นอย่างนี้อยู่ เราก็ช้า เพื่อนก็เลยแบบ คิดว่า เอ้ย เราอาจจะไม่นั่งกินข้าวโต๊ะเดียวกันก็ได้ อะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ย ให้เริ่มแก้ที่ตัวเองก่อนค่ะ อย่างเช่น เปลี่ยนมาเป็นฝ่ายชวนเพื่อนก่อนบ้าง หรือ ถ้าเกิดเราเป็นคนที่ทำอะไรช้าเนี่ย เราก็ต้อง แอคทีฟ ตัวเอง ทำให้เร็วขึ้น เพื่อที่จะได้ไปพร้อมกับเพื่อน ได้นะคะ อันนี้ พี่ฟางแนะนำเลยนะ อันนี้คือแบบว่าเป็นปัญหาส่วนใหญ่ ก็คือเป็นเศษเกินตลอด อ่ะ เวลาจับคู่หรือทำงานเป็นกลุ่มเลขคู่อย่างเงี้ย ก็เป็นเราตลอดเลยต้องไปจับคู่คนอื่น ไปอยู่กับกลุ่มอื่น พี่ฟางก็เป็นเพราะว่า เราก็มีเพื่อนสนิทเนาะ เราก็อยากทำงานกลุ่มเดียวกับเพื่อนที่เราสนิท ถ้าเป็นคู่เราก็อยากทำงานกับเพื่อนที่เราสนิทด้วย กรณีแบบนี้เนี่ยยากมากๆที่จะบอกไม่ให้คิด <laughs> เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเรายังอยู่ในกลุ่มที่เป็นเลขคี่เนี่ย ต่อให้คนอีกคนไปอยู่ในกลุ่มอื่นที่ไม่ใช่เราเนี่ย ก็ต้องเป็นคนอื่นอยู่ดี นั่นก็แปลว่าเราไม่ต้อง ให้ความสำคัญกับเพื่อนคนนั้นหรอ ก็ไม่ใช่นะคะ แต่โดยธรรมชาติแล้วเนี่ย เวลาเราต้องเลือกใครคนนึงออกไปเนี่ย ให้ลองสังเกตว่า เอ้ย คนคนนั้นเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้เรื่องมากอะไรก็ได้ และสำคัญ มักอาจจะเป็นคนที่ไม่เคยพูดเลยว่า ฉันไม่อยากไปจับคู่คนอื่นนะ ฉันไม่อยากอยู่กลุ่มอื่น คือต่อให้ในใจคิดแบบนี้ แต่เราก็มันอาจจะพูดออกไปว่าไม่เป็นไรแก เดี๋ยวเราไปอยู่กลุ่มอื่นก็ได้ อันนี้อาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้ นะคะ เพราะงั้นสถานการณ์แบบนี้เนี่ย สิ่งที่เราทำได้ตอนแรกเลยก็คือ แสดงความรู้สึกของตัวเองก่อนว่า เราอยากอยู่กลุ่มเดียวกับเพื่อน หรือเราอยากทำงานคู่กับเพื่อนคนนี้จริงๆ อย่างน้อยๆมันคือด่านแรกเลยนะคะ ที่เพื่อนได้รู้ความคิดของเรา แล้วก็ตัดสินใจกันอย่างว่า เฮ้ย ค่อยว่ากันอีกที อะไรอย่างนี้นะคะ ว่าเราอาจจะไปอยู่อีกกลุ่มนึง หรือเราอาจจะทำงานอยู่กับเพื่อน หรือว่าอาจจะมีคนสละออกไปก็ได้นะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับรายการ Podcast ของพี่ฟางในวันนี้นะคะ พี่ฟางหวังว่าน้องๆทุกคนจะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ อย่าไปเครียดนะคะ ชีวิตวัยรุ่นเนี่ยไว้ใจจอยๆค่ะ ทุกปัญหามีทางออกเสมอนะคะ แต่ถ้าหาทางออกไม่ได้ไหนก็แนะนำให้ทุบกำแพงไปเลยนะคะ โอ้ พี่ฟางพูดขำๆนะคะ อย่านำไปใช้ในชีวิตจริงนะคะ มันนำไปใช้ไม่ได้นะคะ พี่ฟางเชื่อว่าทุกคนเนี่ยผ่านไปได้ค่ะ ทุกปัญหามีทางออกเสมอค่ะ รายการ Podcast ของพี่ฟางนะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ ในวันนี้ขอบคุณผู้ฟังทุกคนนะคะ ที่มาฟัง Podcast ของพี่ฟางในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ